จริงสองสาม
วันนี้
วันนี้เราจะมาหันหนังสือไม่ปลอดภัยกันนะปอบแปง
อ้าว นะคะป๋องแปงไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่
แม่ครับวันนี้ที่สนามเด็กเล่นจัมโบ้ตกจากลูกโลกหมุนด้วยครับ แล้วป๋องแปงจะเล่นเครื่องเล่นเหล่านี้ได้อย่างไรให้ปลอดภัยนะ อินว่าเล่นยังไงดีคะ นี่ค่ะอินขา ป๋องแปงชวนเพื่อนเล่นกระดานลื่นควรเล่นอย่างไรถึงจะปลอดภัยคะน้องอิน
นี่
เล่นแบบไหนคะ
แบบนี้
แบบนี้ใช่ไหมคะเอาเข่าใช้หัวเข่าถลายลงมาได้ไหม
ใช่
ไม่ได้ปลอดภัยไหมคะ มาอย่างนี้เลยสาธิตด้วยโอ้โห อย่างนี้ปลอดภัยไหมคะ ไม่ปลอดภัยโอเคค่ะลงได้ค่ะ
ปลอดภัย
ลงที่ลง มา
รีม
ลื่นใช่ไหมต่อไปค่ะเพื่อนป๋องแปงคนใดเล่นชิงช้าได้ปลอดภัยคะน้องอิน
นี่
อ๋อแบบว่าแกว่งไกวช้าๆใช่ไหมคะอันนี้เล่นแรงไปเนาะแล้วก็อันนี้ยืนเล่นเนาะล้มได้ใช่ไหมคะ โอ เค ทีนี้เรามาติดสติกเกอร์กันนะคะว่าอันไหนปลอดภัยไม่ปลอดภัยน้องอินเลือกเลยค่ะ
นี่
อันนี้นะคะเป็นพื้นสนามเด็กเล่นเนี่ยเป็นคอนกรีตแบบแข็งๆน้องอินว่า ปลอดภัยไหมคะ
ปลอดภัย
ปลอดภัยเหรอคะ
ค่ะ ไม่
มันเป็นกระดานมันเป็นพื้นแข็งนะคะหล่นลงมาหัวแตกนะคะ
แยก
หัวแตกแสดงว่าควรเล่นไหม
ไม่ขว
ไม่ควรติดตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ เราควรจะเล่นพวกเป็นพื้นหญ้าหรือพื้นดินเนาะเพราะเวลาตกออกมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจ็บ ต่อไปค่ะน้องอินเลือกเลยค่ะ
นี่
อันนี้นะคะติ๊กและเพื่อนนั่งประจำที่ในลูกโลกหมุนก่อนเล่นดีไหมคะอันนี้
ดี
ดีนะคะอันนี้เขาปลอดภัยเนาะ ปลอดภัยนะคะไม่อันตรายเพราะเขานั่งประจำที่ของเขานะคะถ้าปลอดภัยต้องติดที่ไหนคะน้องอิน ควรเล่นค่ะเล่นได้ตรงไหนดีคะ นี่
นี่ดี เรียกเง
โอเคเลขหนึ่งนะคะต่อไปสถานการณ์ไหนดีคะ
นี่
ต้องใช้สองมือโหนราว ปลอดภัยไหมคะ
ปอบ
สองมือปลอดภัยเนาะแต่ถ้ามือเดียวล่นได้เนาะ ปลอดภัยใช่ไหมคะปลอดภัยกันค่ะ
ต่อไปตรง เนี่ย
จ้ะติดตรงๆค่ะ โอเคอ่ะน้องอีทบอกเพื่อนๆค่ะว่าเป็นหนังสือที่สนุกมากเลยอย่าลืมอ่านกันนะคะ
เป็นหนังสือที่สนุกมากเลยอย่าเพิ่งอ่านกันนะคะ
อย่าลืม
อย่า
อ่านกันนะคะ
อย่าลืมอ่านกันนะคะ
ชูนิ้วสิคะเยี่ยมเลย